สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับเด็กหญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งนะครับ ว่าเขามีชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็มีประวัติมายังไงนะครับอ้าวสวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งเอาออกจากผ้าห่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากค่ะหนูชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอย่างไรคะลูก
ชื่อจริงนามสกุลจริงแปลว่าปดิวรดาภัทรยศพงศ์ค่ะ
อ๋อ ชื่อว่าปดิวรดา ภัทรยศพงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวชื่อเล่นว่าอย่างไรคะ
ชื่อเล่นว่าน้ำมนต์ค่ะ
อ่าชื่อเล่นว่าน้ำมนต์นะคะหนูเรียนอยู่ชั้นไหนคะลูก
อยู่ชั้นอนุบาล2ค่ะ
อ้าวห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าอนุบาล2/1ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะ หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอนุบาล101ค่ะ
โอ้สุดยอดมากค่ะจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด101ค่ะ
อืมเก่งมากค่ะ very good คุณพ่อของหนูชื่อว่าอย่างไรคะ
ชื่อว่าดร.ณัฐ ภัทรยศพงศ์ค่ะ
คุณพ่อทำงานอะไรคะลูก
ทำงานดร.ณัฐปะทำงานดร.ณัฐที่
ทำงานเป็นอะไรคะ
ทำงานเป็นผอ.ที่โรงเรียนสุคนศึกษาจังหวัด101 ค่ะ
อ่าโอเคเวลาพูดให้หนูมองมาที่กล้องแล้วก็มองมาตรงนี้นะคะลูกนะอ้าวพอที่จะรู้จักเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อไหมคะ
เลย
รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
ลองบอกสิคะว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อชื่อว่าอย่างไรคะ
0 8
ศูนย์
0 8
088อะไรคะ
088 560 60
99
6099
เอาลองอีกครั้งหนึ่งสิคะ
088 560 6099
ค่ะเวลาพูดให้มองที่กล้องนะคะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อธิดารัตน์ภัทรยศพงศ์ค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะคุณแม่ทำงานอะไรคะลูก
ทำงานเป็น
รับอะไรคะ
รับราชการครูค่ะ อยู่
อ๋อ
ทำงานอยู่ที่โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะพอรู้จักเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
ลองบอกสิคะ
088 560 60
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อนะคะ ของคุณแม่ขึ้นต้นด้วย09
099 458 5955 ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย